Reality, my mentality, everything changes so rapidly, and I'm ready for the never-ending fire. Dancing with my deepest dark desires, miracle, how empirical, don't know anything quite hysterical. Everything around me transpires as I fulfill my darkest desire. I'm coming to know.
สวัสดีครับทุกคนผม Bright Naphat นะครับวันนี้พวกเราอยู่ในเกม Spyro Reignited Trilogy นะครับ ก็พอดีผมไปเจอ mod มาก็คือ mod คริสต์มาสนะครับก็ ที่จริงเผยว่ามันน่าจะไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวที่ที่เกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วใน Spyro Reignited Trilogy ปรากฏว่าไม่มีเว้ย แล้วแล้วมาแบบไม่คาดไม่คาดฝันเลยด้วย ก็มา มันก็บอกว่า อ่า mod เนี้ย เขาให้ทำการหา Candy Cane สิบสองอันครับ ซึ่งนี่ไงเจอละพูดยังยังพูดไม่จบก็เจอละนี่ไงนี่นี่นี่ นี่ไง เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันว่าว่าจะกูจะไหวเปล่าแล้ว mod นี่ ขอดูเดี๋ยวแป๊บนึง mod นี่บอกเลยว่า spark spark ก็ track ไม่ได้ด้วย ใช้จอใช้จอดีกว่าใช้จอสนุกกว่า เอ้ยกูว่าใช้เมาส์นี่แหละดีละ เพราะเมาส์เมาส์มันให้ความรู้สึกเรื่องกว่า บอกเลยว่าบอกเลยว่าที่ที่ผมลงลงช่วงนี้ครับเพราะว่าเพราะที่ผมลง Spyro Reignited Trilogy mod นี้ mod นี้ในช่วงนี้เพราะว่า พอดีว่า อ่า ตอนวันคริสต์มาสตอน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 เหตุเหตุมันขึ้นมันอยู่ระหว่างช่วง ระหว่างคริสต์มาสกับปีใหม่นี่แหละตอนนั้นเป็นเป็นตอนที่ตอนที่ผมมัน รู้สึกเหมือนกับรันทดกับชีวิตมากก็คือยอมแพ้กับชีวิตแล้ว แล้วก็แล้วก็คิดว่าทุกคนไม่ทิ้งทิ้งผมหมดเลยเว้ยแล้วก็ ทีเนี้ยอยู่ๆผมก็ไปได้ได้เจอกับ Spyro ซึ่ง แรกๆผมก็แบบ แรกๆผมก็ชอบตามภาษาเด็กอ่ะ เฮ้ยชอบชอบตามภาษาวัยรุ่นอ่ะไม่ไม่ไม่ผมไม่ใช่เด็กนะผมวัยรุ่นละวัยรุ่นละ ก็แรกๆผมก็ชอบตามภาษาวัยรุ่นอ่ะแต่ว่าพอ หลังๆอะเหมือนกับว่า Spyro สไปเหมือนกับว่าผมผมรู้สึกเหมือนว่า Spyro กอดผมตลอดเวลาเว้ย ก็แบบก็เลยทำให้มันรู้สึกรู้สึกผมรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาก็เลย ทำให้ผมชอบ Spyro Spyro แต่ว่าตอนนั้นเป็นตอนที่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวเกมนะครับแล้วก็ พอมาวันเกิดเนี่ยพ่อผมมันเห็นว่าผมมันใกล้ชิดกับ Spyro มากอะไรเนี่ยก็ ก็อยากทำให้ผมใกล้ชิดขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเกม Spyro Reignited Trilogy ให้ ก็เนี่ยครับนี่นี่คือนี่คือเหตุที่ที่ทำไมที่ ว่าผมถึงได้เกม Spyro ที่พ่อผมซื้อเกม Spyro Reignited Trilogy ให้ก็คือเพื่อให้ผมมันใกล้ชิดกับ Spyro มากขึ้น เพราะเพราะ Spyro เป็นตัวที่ทำให้เป็นผลักดันให้ผมไปต่อ ก็เลยได้เกม Spyro มาแล้วก็ทำให้มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่า Spyro อยู่ใกล้ผมตลอดเวลาเว้ย ก็นี่แหละนี่คือเหตุที่ว่าทำไมผมถึงลงในช่วงนี้แล้วก็แล้วก็ผมถึงชอบ Spyro Spyro ครับ เอามา หา candy cane ตอนนี้ไม่รู้กี่อันแล้วนะผมจำไม่ได้ เดี๋ยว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  ขอสำรวจก่อน Shady Oasis Shady Oasis ไม่มี candy cane นะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนเพราะเพราะเพราะ Shady Oasis ไม่บังข้างหลังหมดเลย เป็นไปได้ว่ามันมันมีมันมีข้างหลังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วแล้วแล้ว spawn ไม่ spawn ไม่ trap ไม่ได้นะแบบนี้ เป็นอะไรที่โคตรเหี้ยเลย เอาแล้วนะปุ๊บเอก ไปห้าอัน สงสัยมัน ได้ดาบ hunter bug ของผมมัน bug อะ ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้ไม่รู้ครั้งนี้มันจะ bug ไหม แต่ bug ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรว่า มันมันคือมันไม่ใช่เป็นปัญหากวนใจแน่บางบางนี้มันก็มันก็เล่นได้ ถ้า bug เราเล่นไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องรีเกมใหม่ละ โอเคเจอเจ็ดอันเจอเจอสองอันติด เชี่ย mod mod ทำมาโคตรดีอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย ยึดแม่ mod ทำมาดีมากยอมรับเลยเนี้ย แหกเฮ้ย เวนเออไม่ชนเชื่ออีก แต่ว่าจริง mod mod ทำ mod ทำแบบออกมาเอ่อ ทำออกคนคนทำ mod ไม่ออกแบบออกแบบแบบได้สวยมาก ตกแต่งอะไรได้สวยได้สวยเหี้ยเลย นี่ดูดิ ทำออกมาได้สวยมาก ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยหมูนั่นไหมครับ ทำทำ pork chop ทำ pork chop pork chop pork chop มีเสียงร้องมีมีการร้องร้องใส่ด้วยเว้ยร้องอุดอุดใส่ด้วยเว้ย ทำ pork chop ได้ไหม เฮ้ยมันใส่มาได้เว้ยเฮ้ยหมูแล้วหมูตาเดียวด้วยนะ เอี้ยคนทำ mod ไม่อย่างคิด ที่จริงที่จริงตั้งแต่ original ตรงนั้นไม่มี whirlwind แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้ไม่มีตอนนี้มีละ mod เนี้ย แต่จะรู้จริงว่าว่าบรรยากาศไม่สวยสวยเยี่ยๆเลย ปื้อโอ้ยเฮีย โอ้ ให้สไปโร่ฮันเตอร์กำลัง สะสมไม้สำหรับที่จะทำแคมป์ไฟน่ะแต่ว่า เขาถูกแช่แข็ง โดยพ่อพ่อมดน้ำแข็งพวกนั้นน่ะ โปรดจงโปรดโปรดจงช่วย ส่งไฟแล้วก็ ฆ่าพวกฆ่าพวกพ่อพ่อมดนี้ที จัดไปกูไม่มีเลือด ชิป หายกูไม่มีกูเลือดเลือดกูหมด เวรแล้วไง ตัวตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้ ตัวใครตัวมันแล้วตัวเนี้ย หนึ่ง มดตอนนี้มันจะบั๊กหน่อยนะครับมันจะบั๊กบั๊กหน่อย บั๊กบั๊กหน่อยแหละ บั๊กบั๊กแบบโคตรกวนตีนบั๊กแบบโคตรกวนตีนด้วยนะ เย้ย ตรงนี้มันจะบั๊กหน่อย แต่ก็เล่นได้แต่ว่าต้องต้องเดาเอาเพราะว่าเพราะเลขมันซ้อนกันไม่รู้เป็นไร บั๊กบั๊กหน่อยแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเล่นได้ เฮ้ย หน้าแหก เย่ โอ้ เย้ยไม่เหรอ ตอนนี้ต้องทำอะไรต้องระวังหน่อยแล้ว เชี่ย ไม่เนี่ย เอาใหม่เลยกู แม่งกูเสีย skill point ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ อืม สูง เชี่ยแม่งเล่นซ้อนกันดูยากชิบหายเลย มัน bug อะที่จริงตอนตอนตอนนี้ตอนตอนลง mod ครั้งแรกมันก็ไม่ไม่ได้ bug ขนาดนี้ มัน bug แล้วมัน bug เอาซะละตอนที่ผมรีรีเกมแล้วก็เข้าใหม่อะ bug ซะละ เสียดาย ไม่เป็นไรแต่อย่างนั้นก็เล่นได้ เดี๋ยวเราว่าถ้าถ้าที่จริงถ้าผมถ้าคอมผมแรงขนาดนี้แล้วก็ปรับ ปรับปรับ shadow quality quality ให้ระดับ high อ่ะ จะเป็นอะไรที่สวยมากเว้ย แต่ว่าแต่ว่าท่อนท่อนแค่นี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็สวยก็สวยได้แล้ว สวยสวยมากก็ไม่ดี เชี่ยกูลืมไปว่าตัวนี้ไม่ต้อง ต้อง dash ใส่ ไม่ใช่ dash อะไรชาร์จใส่ เชี่ย อุ้ยแม่งกูตกเลย ควยเอ้ยยอมตายก็ได้เหี้ย เล่นแรงเล่นแรงๆเลยนะไอ้พวกนี้ เล่นเบาๆหน่อยก็ได้เหี้ย อ๋อตัวนี้ด่านรู้แล้วมาจากด่านไหน ด่านวินด่านวิน Winter จำไม่ได้วะเอ้ยอ่า Glacier อะไรละอะไรแล้ววะ เดี๋ยวขอดู guidebook แป๊บ เออเนาะ Crystal Glacier ไอ้พวกนี้มาจากด่าน Crystal Glacier แม่ง แล้วแต่ละตัวแม่งดำแล้วแต่ละตัวแม่งก็กวนชิบหายเลย แม่งมึงไม่น่าคนทำมาไม่ไม่น่าไม่น่าเอาเอาพวกนี้มาใส่เลยน่าจะเอาเอาไอ้พวกที่ง่ายกว่านี้ แล้วแต่แล้วแล้วมันเป็นเหวไง เหี้ยแม่งดูเละแม่งดูยากชิบหายเลย เละบั๊ก ใครที่รู้ใครรู้ใครที่รู้วิธีแก้บั๊กนี้ขอช่วยช่วยบอกหน่อยนะครับ ใช้ใช้ไฟรัวๆเลยไฟรัวๆเลยไอ้พวกไอ้พวกนี้แม่งไม่พวกนี้แม่งไม่อันตราย อ๋อนี่จุดเริ่มต้น เออส่งไฟนี่พวกนี้ อย่าให้มันดับอย่าให้มันดับอย่าให้มันดับดับทีจบเลยนะ โอเคร้อย อะไรไม่ไม่ยังไม่จุดอีกมาก เฮียแม่งเละเละแม่งบั๊ก ดูยากอะ เลขมันบั๊กอะดูยากดูยากมากเลย เลขบั๊กอะดูยากมาก เฮียนี่มันทำตัวทำเสียงจังหวะเลย ผ่านไหมเออผ่านสักที เออขอบคุณมากสไปโร่นี่คือ ขั้นสุดท้ายแล้วนะที่ฉันที่ฉันจะไปไหนโดยที่ไม่ ที่ที่ที่ฉันจะไปไหนโดยที่ไม่ใส่แจ็คเก็ตแต่ว่า ก็น่ะฉันเจอ candy cane ก่อนที่ฉันจะถูกแช่แข็งตรงนี้เนี่ย ไหนเอามาแปดสวย โอเคตอนนี้ สำรวจ ให้เวลาสนละ ไหนๆก็คริสไหนๆก็คริสต์มาสละคริสต์มาสละ สนสนหน่อยก็ไม่ไม่ถือสาอะไร หึ ตรงนั้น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 เอาไปเอาแล้วนี่ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็โซโล่เลย ตรงนั้นมีขอนไม้เออก็ว่า ไปเยี่ยกีไม่อย่างไรเลย ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อนแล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 นไป save ก่อน อย่าเพิ่งโซโล่ก่อน ตรงนี้มีลูกโป่งสงสัยให้มันจะทำตรงนั้นมีลูกโป่งเนี่ยสงสัยว่ามันมันทำอะไรได้ อ่ะลองสักหน่อยก็ไม่ถือสา ไอ้ลองสักหน่อยก็ไม่ก็ไม่สาไหล ไอ้เหี้ยพูดไม่ถึง โอ้เวเนี่ย มีมีเหมือนมี skill point ไง เออสวยออกมาสักที เชี่ย skill point กูกูเก็บมาเยอะๆแม่ง อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสล็อตที่ผม complete หมดแล้วนะครับก็ ก็จะจะสังเกตเห็นว่าผมผ่านด่านผ่านด่านทุกด่านหมดแล้วรวมถึง สู้กอล์ฟสู้กอล์ฟไปแล้ว เดี๋ยวขอหาทาง ขึ้นสะพานก่อน ขึ้นขึ้นอย่างง่ายอีขึ้นหาขอวิธีขึ้นแบบขึ้นแบบง่ายมักคนมักง่ายเลย อืมจบ มักมักง่ายชิบหาย ปกติขึ้นทีแม่งกูต้องต้องต้องแบบแบบละเอียดมากอ่ะ อันนี้ขึ้นแบบมักง่ายเลยผ่านด่านมาแล้ว แหกเออ โอเคเปิดทางละ เรียบร้อยเลยสามอัน เดี๋ยวขอไปดูก่อนมีตรงไหนบ้าง เป็นไม่ได้ว่าต้องต้องขึ้นต้องขึ้นไปด่านที่ต้องต้องร่อนอ่ะ ต้องหา candy cane ได้สิบสองสิบสองอัน แล้วอันที่อันที่สามอันอีกสามอันอยู่ไหน ของขวัญนี้พ่นพ่นไปได้ไหมไม่ได้ คิดว่าคิดว่าคิดว่าพอแกะได้มันจะมีอะไร เป็น luck เป็น lucky box เปล่ากูไม่รู้ นี่ นี่ก่อนเฮ้ย อืม ผ่านประตูมาแล้วแล้วก็ ผ่านหมูไหมถ้าผ่านหมูไหม <laughs> ผ่านหมูไหมครับ ใส่ผ้าผูกตาด้วย <laughs> มันมีแล้วแล้วมีแล้วมีการล้อตอบด้วยไหม ไปปุ๊บล่อน ตรงนั้นมีเห็นอยู่ ได้แล้ว เหลือสองอัน อ่า อ๋ออ๋ออ๋อตรงแคนดี้ไอ้แคนดี้เกนที่ผมที่ผมได้ได้มาแล้ว ไปต่อ ที่จริงอยากใช้จอนะแต่ว่า มันถ้าใช้จอแล้วมันมันมันแหลงแล้วก็แล้วก็เล่นเล่นแบบเล่นมันมันจะเล่นพอเล่นแล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัว มันไม่ลื่นเลย ใช้เมาส์ใช้เมาส์อะไรแล้วพอพอเล่นเล่นเล่นแล้วมันรู้สึกลื่นดี ตอนอ่านตอนตอนอ่านตอนอ่านแปลกมากเลยตอนอ่านตอนอ่านตอนอ่านที่จริงมันจะแหลก พอเล่นปกติแล้วมันไม่ไม่แหลกเลย โคตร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 พีค แต่ก็มันไม่ใช่ประเด็นอ่ะแล้วก็เล่นได้เล่นเล่นได้จบเลย ต้องหาที่สูงสูง เดี๋ยวหาไปหาที่สูงสูงก่อนดีกว่า หาที่สูงสูงหน่อย ประมาณนี้น่าจะดีสูงสูงแล้วโอ้ แล้วก็ต้องเหยียบพวกนี้ ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วก็หาตำแหน่งของ Shady Oasis แต่ว่าต้องอ้อมอ้อมไปวะมาดู อ่านี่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  Shady Shady Oasis อยู่นี่ ถึงไหมอ่ะ เฮ้ยถึงสวย เออ เหลืออันเดียว ฟึบล่อน เชี่ยกระพือพีเพชรโอ้ย เวน เออเดี๋ยวนั้นก็เหลืออันเดียว ก็คือผิด โอ้ยเซ็งกับชีวิต ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ผ่านมาละตอนนี้ก็เหลือ อันสุดท้าย ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหนเอ๊ะซื้อ เดี๋ยวขอหาไปเดี๋ยวขอไปหาดูก่อน แล้วกูจะล่อนมาตรงนี้ทำเพื่ออะไรวะ ตรงนี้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 เออสวย อืม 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 เดี๋ยวก่อน แล้วกูจะขึ้นไปเอาไง กระโดดไม่ถึงด้วยนะ นี่ตรงนี้ก็ไม่ได้อ่ะ ล่อนล่อนตรงนี้ล่อนล่อนไปคือปีได้ไหม ไม่ได้ มันต้องมีทางสงสัยว่าต้อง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 ไปต้องต้องไปที่จุดสูงสุดของอวาร่าแล้วก็ลงมาจำจำตำแหน่งตรงนี้ไว้ แล้วก็ แหก แล้วก็มาเจอตอนตำแหน่งของหมูหมูไม้ไม้ครับ ซึ่งทีมทีมเอคนทำบอลไม่ก็ช่างใส่มานะ ตรงนี้ตอนนี้มันด่านไฟ อ่ะเนี่ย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  ปุ๊บออนกระปือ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  ทำไปไปเรื่อยๆแล้วก็เราปฏิ คือเชี่ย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 อย่าลงนะเว้ย โอ้ยเฮีย ที่ยากมาก มันต้องหาจุดตำแหน่งที่ร่อนที่ร่อนแล้วลงง่ายๆ ถ้ากระพือปีกแล้ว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 เอ๊ะถ้าถ้า ถ้าชะลอแล้วกระพือปีกได้ไหม เพราะผมก็ไม่เคยทำใน Spyro ใน Trilogy เหมือนกัน แต่ก็ไม่สิแต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยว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 เสร็จจากนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมวิวก่อนก่อนแม่งแม่งกูชอบกูชอบกูชอบชอบด่านชอบบรรยากาศแบบนี้ โอเคไปหนึ่งสองสาม พือปีกไว้พือปีกไว้พือปีกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย ร่อนพือปีก พือปีกไว้พือปีกไว้ พือปีกไว้ เชี่ย ไม่ได้ว่ะ อืม ต้องหาทางมันต้องมันต้องมีทางเด็ก ไอ้ด่านนี้เนี่ยด่าน tricky สุดแล้ว ไม่ไม่ใช่ตรงตรงนี้ตรงที่ tricky สุดแล้วหรือ ต้องร่อนต้องร่อนจากต้องร่อนจากหินตรงนั้นอีก แต่ว่าต้องต้องยอมเสี่ยงเสี่ยงตายอ่ะ หรือมันก็ต้องเสียคือต้องยอมเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเสีย skill เพราะแต่ไม่เป็นไรผมผมเก็บ skill point ไว้เยอะ เออแต่อย่างนั้นก็ไม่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 หัวร้อนเท่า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 ดีเอ็นเทอร์นอนนั้นแล้วกัน ไม่หัวดีเอ็นเทอร์นายดีเอ็นเทอร์นาย ไม่หัวร้อนจัดจัด เฮ้ยได้ เชี่ย โอ้ยแล้วกูต้องเก็บใหม่หมดเลย เวนโอเคนะครับก็ เจอมาครบแล้วสิบเอ็ดอัน เริ่มพอพอดีว่าผมผมไปเริ่มเริ่มเรียกเขาให้ทำใหม่เว้ยในนี้ผมต้องผมต้องเริ่มเริ่มจาก ผมเลยผมเลยตัดสินใจว่าไปเริ่มจากตอนที่ผมไม่ไม่ไม่ได้อะไอไอตรงไอตรงที่บนที่บนพูโร่อะโปโปโตไป ไปอะไรแล้วนะ ไป Fracture Hill ครับ บอกเลยว่า ได้ทีไม่มีเฮมีเฮอะ มาต่อ ก็เหลืออีกอันเดียวละ วันนั้นก็สำรวจสำรวจบรรยากาศไปบอกเลยว่าผมชอบชอบบรรยากาศบรรยากาศแบบบรรยากาศวัดนี้มาก เฮ้ย เดี๋ยว เฮีย Crash Crash Bandicoot ไอ้เหี้ยเกมรุ่นเกมรุ่นพี Spyro รุ่นพี Spyro เลยนั่นแหละเกม Crash Bandicoot เลย โอเคได้สปา แล้วก็ หาต่อเลย นี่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 เออครบแล้ว สวย เอาแล้วมีอะไรตอบแทนบ้างอะ ไอ้เหี้ย ก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็เพลินก็เพลินดีก็ เพลินสำหรับวันคริสต์มาสดีไม่เป็นไร อย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็มีกิจกรรม ก็ บอกเลยว่า mod นี้ mod นี้ก็สามารถหาโหลดก็ได้หาโหลดได้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทิ้ง mod ให้ก็ ถามว่าผมชอบ mod นี้ไหมก็ชอบก็ชอบดีชอบชอบบรรยากาศอะแต่ว่า Candy Cane มันวางมั่วไปหน่อย แต่ก็ไม่ถือสาแต่ว่าก็ไม่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่อยากได้ mod ใครที่มีเกม Spyro Reignited Trilogy แล้วก็ อยากได้ mod นี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เอาไว้ให้นะครับสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ